และหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการลงนะหน้าทองนั้น ก็คือน้องบิวและน้องเบียร์ซึ่งน้องทั้งสองคนนี้มีความเชื่อว่าความเก่ง ความสวยต้องมาควบคู่กันจากความเชื่อและศรัทธาในเมตตามหาเสน่ห์ที่ช่วยพลิกชีวิตให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
การลงนะหน้าทองวันนี้เราแบ่งคนด้านหลังเป็นการลงหน้าทองแต่สองคน ที่แบบว่ามีการลงนะหน้าทองแล้วบอกว่าเฮ้ยเขาเชื่อนะว่าการลงนะหน้าทองเปลี่ยนชีวิตของเขา ขอต้อนรับน้องบิวและน้องเบียร์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จำได้ว่าคนหนึ่งเป็นนางแบบ
หนู
คนหนึ่งเคยไปรายการพี่คนไหนหนูก็เคยไปรายการตอนนั้นหนูเป็น
มิสแกรนด์ค่ะใช
มิสแกรนด์
่
ส่วนหนู
ตอนนี้หนูก็ทำการค้าขายออนไลน์ค่ะ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรกันลูก
สุพรรณค่ะ
อ๋อสาวสุพรรณเหรอ
เป็นเด็กสุพรรณ
ใช่ค่ะ
แต่หน้าเหมือนคนใต้ไหม
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
โอ้ยอีตูมวันนี้ผู้หญิงมาอีตูมคึกคักมาก
อยู่เอ้าสุพรรณกับบ้านผมติดกันนครสวรรค์
บ้านอยู่นครสวรรค์มันติดกันช่วงไหนอีตูมแน่นอนวันนี้แปลกที่แบบว่าเป็นกลายเป็นเด็กวัยรุ่นสองคน
ครับ
ที่เชื่อเรื่องการลงนะหน้าทองเหตุการณ์การลงนะหน้าทองหนูมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ลูก
อืม
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนพาไปค่ะตั้งแต่เด็กเลยหนูอยู่กับอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
แล้วเรารู้จัก
ใช่ใช่
เพราะว่าพ่อหนูเขาเหมือนมีเซนส์ด้วยเขาก็เลยเหมือนแบบว่านับถือพระแล้วก็นับถือพ่อปู่ฤาษี
อยู่แล้ว ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะหนูก็เลยได้ลงนะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอหนูโตมาใช่ไหมคะต้องเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
อ๋อ อือฮึ
เราสองคนก็เลยต้องหาเลี้ยงตัวเองเพราะว่าไม่อยากขอตังค์แม่
ใช่ พ่อแม่อะค่ะคือทำอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องแบบว่าทำสองเท่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอก
ใช่
ก็คือเป็นฝาแฝดกัน
ใช
ใช่
มันจะหนักขึ้นแบบ
่
เขาก็เลยบอกเขาก็พูดกับเราตรงๆเลยว่าแม่ไม่มีเงินส่งนะลูก
ใช่ ใช่ถ้าไปจะไปเรียนกรุงเทพ
ถ้าหนูจะขึ้นมาเรียน หนูก็ต้องส่งเอง
คือไม่มีเงินส่ง
เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อแม่ไม่ได้มีเงินปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตหนูสองคนคือลงนะหน้าทองที่ไหนดีหนูก็จะไป
ใช่
ใช่ค่ะ
ณเวลานั้นเราช่วยกันขายของออนไลน์แล้วเราก็เหมือนแบบหาที่พึ่งทางใจอะไรที่ว่าดีเราก็
ไป
ไปเช่าอะไรที่ว่าดีเราก็ไปลงนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันประสบความสำเร็จไหมครับ
ประสบค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะดีขึ้นไปมากกว่าเดิมยังไง
เคยเจออะไรที่แบบแปลกๆที่รู้สึกว่าเป็นณที่ไม่ดีสำหรับหนูลูก
ถามว่ามันไม่ดีหนูไม่รู้จริงๆค่ะพี่มดคือเราไปเพราะว่ามีคนชวนเราไป
อืม
พอเราไปเสร็จปุ๊บเราแค่รู้สึกว่าอีกวันหนึ่งหลังจากที่เราไปลงปุ๊บทุกอย่างมัน
บูบ
วูบหมดเลยค่ะจากคนที่แบบไม่เคยคิดว่าแบบอยากจะฆ่าตัวตายหรือว่าดาวอ่ะอยู่ดีๆมันก็ดาวลงมา
ฮะ คุณฟังดีๆนะฮะ
หนูก็งงกับน้องหนูเหมือนกัน
<laughs> จริง
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ปรากฏว่าปกติเมื่อกี้ที่เราพูดว่าหน้าทองลงแล้วบางทีมันเสริมให้เรามีเสน่ห์แต่ปรากฏว่าคนนี้เขาลงให้หนูปุ๊บชีวิตหนูเปลี่ยนไปเลยภายในไม่กี่วัน
จริงค่ะ สมมติว่าตอนเวลาหนูไลฟ์ขายของ
ครับ
คนดู100 200อยู่ดีๆ Facebook ก็ปิดกั้นการมองเห็นเหลือแค่20คนพอมัน20คนจากยอดที่เราได้กำไรแบบเป็นหมื่นๆมันก็กลับกลายเป็นว่าวันนั้นเราขายไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันก็จะมีนู่นนี่นั่นประเดประดังเข้ามาแบบที่เราแบบเฮ้ยทำไมมันต้องมาถาโถมตอนนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่มันก็เลยทำให้เราเครียด ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตัวหนูไม่ได้ไปกับน้องสาวนะคะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไปลงพระพุทธคุณกับแม่พลอยมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คือแม่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อหนูลงกับเขา
ใช่เราไปเสริมพระพุทธคุณให้ตัวเรามีน้ำเมตตาโดยที่แบบว่าให้ผู้ใหญ่เอ็นดูให้ผู้ใหญ่แบบว่ารักเราอะไรเงี้ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อย่ หนูล่ะ
ของหนูก็ทำการค้าขายออนไลน์ค่ะใช้หน้าในการไลฟ์สดก็ขึ้นแบบ
ยอดขึ้น
ยอดพุ่งเลยแล้วก็ลูกค้าทุกคนก็ติดหนูหมด
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเข้าใจได้ง่ายๆอยู่2อย่างคือว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละการที่เรามีสิ่งที่ดีใช่ไหมครับการที่เราได้ลงหน้าทองการที่เรามีสิ่งที่ดีอยู่กับตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ส่งเสริมให้เราถ้ายิ่งปฏิบัติดีทำดีมันก็ย่อมได้ผลดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรายังทำชั่วอยู่ทำสิ่งที่ผิดอยู่ยังไงมันก็ไม่ได้ผลครับผมอันนี้คือสรุปง่ายๆทุกคนได้เข้าใจครับ
แน่นอนหนูน้องทั้งสองคนคิดว่าวันนี้ การลงหน้าทองมันมีส่วนช่วยอะไรในตัวหนูบ้าง
หนูว่าเป็นที่พึ่งทางใจค่ะแม่อย่างแรกเลย
เป็นกำลังใจของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นกำลังใจของเราถ้าเราคิดว่าเราทำดีเราก็จะได้ดีรู้จักบุญคุณของพ่อแม่มันก็เป็นที่หนึ่งคือพวกหนูก็ยังทำกันอยู่ทุกวันนี้
อันนี้พี่ถือว่าสำคัญที่สุดเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็คือว่าแม่อยากได้อะไรคือพวกหนูสองคนก็หา
ใช่
พร้อมให้เขา
ให้เขาตลอด
ใช่
ตลอดแล้วก็สิ่งที่หนูทำตลอดเลยคือหนูจะต้องสวดมนต์ไหว้
อ๋อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ตลอดทุกๆครั้งการที่เราสวดมนต์ถือศีลมันก็คือสิ่งที่ดีแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นด้วย
โอเคขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ